สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้บ้านสวนก็มาอยู่ในแปลงผักนะคะ ปลูกผักในกระถางและลังโฟม นี่เป็นมะเขือ มะเขืออะไรก็ไม่รู้เนาะ มะเขือเปราะ หรือมะเขือเปราะลูกใหญ่พันธุ์ใหญ่เนาะ เราก็ไม่รู้ชื่อเขานะคะ รู้จักแต่ปลูกอย่างเดียว บางอย่างก็รู้บางอย่างก็ไม่รู้เนาะ เราไม่ใช่มืออาชีพ เราเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ปลูกผักกินเองเนาะ ปลูกแบบไหนก็ได้กินนะคะ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมผักที่เรามี อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่น เราเคยปลูกได้แบบลูกใหญ่ยาวเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นี่ค่ะสภาพ เมื่อก่อนเราปลูกลงดิน ปลูกลงดินเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เราปลูกในกระถางก็เลย การบำรุงของเราก็แค่ใส่น้ำหมักพวกน้ำหมักของเราเนาะ ต้องรดตอนกลางคืนนะคะ รดตอนเช้าไม่ได้เพราะเดี๋ยวกลิ่นมันแรง เขาเหม็นกันเนาะ ต้องรดตอนกลางคืน แอบรดตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเดิน นี่ค่ะแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะมีต้นข้าวโพด ก็ลองลงดูนะคะ ว่าจะได้กินข้าวโพดหรือเปล่าเนาะ นี่ลงเข้าไปตรงนี้นะคะ ลงในลังโฟมเหมือนกันค่ะ ตรงนี้มีอยู่สามต้น หกต้น อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวเนาะ ผักเดิมๆค่ะเพื่อนๆ ผักเดิมๆ ก็จะมีโรยเมล็ดไปบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เคยปลูกฟักทองก็ เอ่อ น้ำมันท่วมแล้วเน่านะคะ เน่าตายแล้วเราก็เลยลงมะ เอ่อ ลงแตงกวาบ้านบ้าน ลงแตงกวาบ้านเราอะค่ะ ไว้ ส่วนมากตอนนี้เนาะ ปลูกผักเน้นปลูกผักในลังโฟมกับกระถางนะคะ นี่ อันนี้เป็นแตงโม ตอนนี้กำลังโรยเมล็ดผักนะคะ ตอนนี้จะมีมะเขือยาวด้วยเนาะ ปลูกโรยมะเขือยาวไว้นะคะ มะละกอตรงนี้ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เน่า พริก ผักบุ้ง ผักสลัด มีกระถางว่างๆแล้วก็โรยเมล็ดไว้เหมือนเดิมค่ะ กุหลาบ อันนี้เป็นกะหล่ำพรมม่วง แล้วก็ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งม่วง น่าจะเป็นกวางตุ้งม่วง ก็ถูกหอยทากเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ถูกหอยทากกินเหมือนเดิม เหลือเท่านี้แล้วเนาะ ที่ลงเมล็ดไว้ก็นั่นแหละค่ะ หอยทาก อันนี้เป็นเคล นี่ค่ะ อันนี้ที่ปิดไว้ไม่ใช่อะไรนะคะ ปิดกันนก กันนกมันมาจิกเมล็ดเนาะ โรยเมล็ดผักไว้นะคะ โรยเมล็ดผักไว้ ก็ปลูกผักง่ายๆค่ะ ปลูกพวก เอ่อ กวางตุ้ง ผักกาดขาว อะไรประมาณนี้แหละค่ะ คะน้า รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นผักชีใหญ่ ลงผักชีใหญ่ไว้นะคะ อันนี้ผักชีใหญ่ กันนกมาจิก อันนี้ก็เป็นผักชี ผักชีเล็ก ผักชีของพี่บีเนาะ นี่อันนี้เป็นคะน้างอกแล้ว งอกแล้วเนาะ งอกแล้ว ติดดอกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆยังคงมีแตงกวาหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ อันนี้ลงถั่วลันเตาไว้นะคะ นี่ถั่วถั่วลันเตา ลงไว้สองซองเนี่ย สองซองเลยนะคะ ในกระถางในกระบะลังโฟมลังนี้เลยเนาะ ลงในลังโฟมลังเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาไม้มาค้ำไว้ก่อนทำที่ให้เขาเลื้อย นี่ก็คุยคุยดินเขี่ยตากแดด อันนี้ก็มีกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบนี่ก็เริ่มถอนต้นที่ไม่แข็งแรงออกแล้ว เริ่มถอนต้นที่ไม่แข็งแรงออกแล้วนะคะ เอาต้นที่แข็งแรงไว้เนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่มันว่างเยอะแล้ว ก็เพาะเมล็ดแล้ว รอให้เมล็ดโต เราอาจจะแยกบ้างนะคะ อาจจะแยกบ้างเล็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้บ้านสวนจะเน้นปลูกพริกแล้วนะคะ จะปลูกพริกเยอะๆหน่อย เพราะบ้านสวนชอบกินพริก ชอบกินพริก ชอบกินความเผ็ด อันนี้ยังไม่ได้โรยนะคะ เดี๋ยวรอโรย ทีหลัง มีฟ้าทะลายโจรตอนนี้ก็มีดอก มีดอกเยอะแล้วค่ะ วันนี้ก็พามา อัปเดตดู ผักของเรา ในนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่เป็นกุหลาบ ตัดทิ้งเสียดายก็เลยเอาลองมาปักดูนะคะ มาปักไว้ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเนาะ อันนี้เล็บคุดลังกา นี่ค่ะกำลังเขียวสดงดงาม อยู่ในที่ร่มไม่โดนแดดมากนะคะ ผักเป็ด เอ่อ ผักวอเตอร์เคส หรือผักเป็ดญี่ปุ่น มันอันเดียวกันหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ นี่เราจะได้เมล็ดพันธุ์แล้ว นี่ค่ะ มะเขือคางกบ มะเขือพวง ติดลูกแล้วนะคะ เป็นมะเขือพวงปักชำ เป็นมะเขือพวงปักชำนะคะ ตรงนี้ ตัดจากต้นแม่ต้นใหญ่เลยนะคะ มาปักปักไว้เนาะ ก็ตรงนี้ก็ได้กิน เอ่อ ได้กินผลของเขาหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะ ถึงจะเป็นปักชำนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตผักสวนครัวของเรา ที่เราปลูกไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นก็มีผัก ก็ปลูกอยู่แค่นี้แหละค่ะ หมุนเวียนกันไปค่ะเพื่อนๆ ปลูกนู่นปลูกนี่ เก็บกินแล้วเก็บกินอีกก็ปลูกอันใหม่เนาะ สลับหมุนเวียนกันนะคะ ผักอะไรที่เราไม่เคยปลูกเราก็ลองดูนะคะ ประสบผลสำเร็จบ้าง ไม่ประสบผลสำเร็จบ้างก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันเอาใจยากนะคะ เอาใจยากในการปลูก รดน้ำมากไปก็ไม่ดี รดน้ำน้อยไปก็ไม่ดี ใส่ปุ๋ยมากไปก็ไม่ดี ใส่ปุ๋ยน้อยไปก็ไม่ดี ต้องเราต้องดูแลอย่างดีๆเลยอะ นี่ค่ะบ้านสวนนะคะ หน้าหนาวเข้ามาแล้วก็เนี่ยค่ะ ปลูกผักรอ มะม่วงก็ติด ผลเยอะพอสมควรเหมือนกันช่วงนี้